กราบสวัสดีครับผมพบกันอีกแล้วนะครับกับเรื่องฆ่าผมทีหนุ่มคนนี้อยากเป็นเซียนตอนที่ ยี่สิบเก้า อะไรนี่มันอะไรกัน ไอ้กระจกบ้านี่มาผสานรวมกับตัวเราแสงแห่งคุณธรรมในร่างกายเรา จบกันเหมือนว่าฉันจะแข็งแกร่งขึ้นอีกแล้ว ตะต่อให้เป็นผู้ดูแลของหออารักษ์แล้วยังไงทำความผิดฐานขัดราชองค์การก็ต้องตาย ใช่หออารักษ์ไม่ควรมีผู้ดูแลตั้งแต่แรกแล้ว โอ้ยตาข้า ขยับไม่ได้พูดก็ไม่ได้ ลางสังหรณ์ไม่ดีเลย มีรัศมีคุณธรรมมากขนาดนี้ถือว่าเหมาะสมที่จะเป็นผู้รับช่วงต่อของข้า ยืเขาปฏิเสธได้ไหม นั่นมันกระบี่จัตุรัส กระบี่จัตุรัสปรากฏเหมือนดังไทจูเสด็จมา หากแต่คิดจะเป็นผู้รับช่วงต่อของข้ามีเพียงแสงรัศมีแห่งคุณธรรมนั้นไม่พอ ยังมีอีกหลายอย่างที่เจ้าต้องเรียนรู้ ไม่ไม่ยังไม่ได้บอกเลยว่าจะทำอย่าคิดเองเออเองควบคุมร่างกายของคนอื่นเองตามใจชอบได้ ดูให้ดี ข้าจะมอบให้เจ้าหนึ่งบทเรียน บทเรียนมีชื่อว่า วางอำนาจ พวกกังชินทำให้ตำหนักทองคำแปดเปื้อน เอื้อ หวนตันของข้า หวนตันของข้าแตกสลายไปแล้ว เย่หนิงไอ้คนโหดเหี้ยม หวนตันเปรียบเสมือนตันเถียนของผู้บำเพ็ญตน คนเหล่านี้ถูกตัดขาดวาสนากับสำนักป่าเสียแล้ว นี่เป็นการทดสอบจิตใจของดาบจัตุรัสเท่านั้นหากมีจิตใจสกปรกช่อละโมบโลภมากผลตันย่อมแตกสลายไปซึ่งนั่นก็สมควรแล้ว คิดไม่ถึงว่าเจ้าหน้าที่เย่จะช่วยทำสิ่งที่ข้าคิดอยากทำมาตลอดแต่ไม่มีทางทำได้ ในเมื่อเป็นแบบนี้แล้ว นักแสดงตัวยง หลิวเซิน ทำได้ดีมาก การกวาดล้างครั้งนี้ทำให้แผนการของข้ากับฝ่าบาทก้าวหน้าไปอีกหนึ่งรอบใหญ่ ฮ่าฮ่าฮ่าเรียนรู้แล้วใช่ไหม จิตของข้าอยู่ได้อีกไม่นานนัก จากวันนี้ไปหออารักษ์คงฝากไว้ที่เจ้า เออ รีบๆไปเลยไป เย่หนิงที่แท้เจ้าก็มีแผน ทั้งหมดนี่เจ้าทำเพื่อสิ่งสิ่งนี้สินะ ช่างเป็นการวางแผนที่แยบยลนัก ใต้เท้าปีชา แม้แต่พวกเรายังโดนหลอกไปด้วยเลย อย่างนี้ที่เอง ถ้าไม่หลอกพวกเราก่อนจะหลอกศัตรูได้ยังไงสินะ ก็คือว่าผมไม่ได้ทำอะไรเลย สมควร ถูกต้อง นี่มันสมควรแล้ว ตอนเด็กๆยายข้าไม่คิดถึงการทุ่มเทกายร่ำเรียนเอาความรู้มาช่วยชาติ วิชาที่ทำให้มีความรู้ แต่ข้ากลับทรยศความรู้ของตน ข้าไม่มีหน้าไปพบบรรพบุรุษแล้ว แง่ นี่มันอะไรกัน อย่าบอกนะ เกิดเรื่องอะไรขึ้นข้างใน ข้ารู้สึกผิด ข้าไม่ควรเป็นข้าหลวง ข้าไม่สมควรเป็นข้าหลวง ข้ารู้สึกผิดเหลือเกิน ข้าไม่สมควร ข้าไม่สมควร ข้ารู้สึกผิด เจ้าหน้าที่เย่ นี่คือแผนของเจ้าที่วางเอาไว้เหรอ คราวนี้เย่หนิงมอบของขวัญชิ้นใหญ่ให้ฝ่าบาททีเดียว แต่เขาทำแบบนี้แล้วเขาจะรับมือกับสถานการณ์ตัวเองได้ยังไง บัดนี้เขานำหออารักษ์ไปยืนอยู่เบื้องหน้าใต้หล้าโดยสมบูรณ์ ในขณะเดียวกันก็ถือว่ายืนอยู่คนละฟากฝั่งกับสำนักเซียน พึ่งพาหน่วยสืบราชการลับคงไม่อาจปกป้องเขาได้ ข้ารู้สึกว่านี่ไม่ใช่เรื่องไม่ดี พวกเราเอาแต่คิดว่าจะทำยังไงให้เย่หนิงพ้นสายตาผู้คน แต่คิดไม่ถึงเลยว่าเราไม่มีทางปิดบังแสงสว่างจากตัวเขาได้ เขาเกิดมาในยุคนี้ ถูกลิขิตให้เป็นคนที่เปล่งประกายที่สุด คนเช่นนี้มีเพียงสองทาง หากไม่ยุติความทุกข์ยากก็กลายเป็นนักบุญ ก็ตายบนเส้นทางของอุดมคติยอมหักไม่ยอมงอ เครดิตผู้แปล เคล็ดวิชาทำลายล้าง ไปติดตามเพจกันด้วยนะครับ ฝากกดไลค์ กดติดตาม กด ซับสไครบ์ ให้กับช่อง โอพากย์ไปเรื่อยด้วยนะครับ